สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูโบนะคะ วันนี้นะคะ ครูโบก็จะมาสอนร้องเพลงสระอะ สระตัวแรกคือ สระอะ ไหนเด็กๆพูดตามสิคะ สระอะ อะ อะ สระอะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงสระกันเลยนะคะ ไปกันเลย
มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ
ต่อไปก็จะเป็นการสอนเขียนสระอะนะคะ เด็กๆไปดูวิธีการเขียนสระอะ เมื่อเด็กๆดูเสร็จแล้ว ให้เด็กๆทำใบงานเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ม้วนหัวกลมๆลงมาเป็นสระอะ
สระอะ
สระอะ ดูจบแล้ว เด็กๆเยี่ยมมากค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านครูโบนะคะ บ๊ายบาย